ว่ามันก็เป็นขั้นตอนที่แบบมันเป็นช่องว่างเหมือนกันพร้อมยัง
ไม่ได้ออกหรอกพี่
ถ่ายแล้วยัง โอเคโอเคช่วยพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาคือวันนี้เข้ามาหาผมเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเลิกจ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปกติการเลิกจ้างถึงเวลาเขาจ่ายค่าชดเชยแต่ไอ้กรณีเนี้ย มีการฟ้องศาลมีการอะไรแล้วทำไมถึงยังไม่ได้เงินอีก
ก็คือเขายังไม่ยอมจ่ายอะค่ะเขาไม่มีตังค์
อืมอืม อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะคือเหมือนกับว่าพอพี่
ใช่
ที่เราเป็นลูกจ้างเราก็ไม่ค่อยมีเงินใช่ไหมพอถึงเวลาเนี่ย่
ใช
นายจ้างเลิกจ้างแล้วก็ ให้เราออกทันทีกระทันหัน
ใช่
เสร็จแล้วเราก็ไปติดต่อที่กระทรวงแรงงาน
ค่ะ
สั่งให้นายจ้างจ่ายเงินตอนนั้นไปติดต่อแล้วเขาว่าไงบ้าง
ใช่ค่ะ เขาก็ติดต่อที่กระทรวงสวัสดิการแรงงานนะคะเขาก็ให้เขียนคำร้อง
อ่าอ่าอ่า อ่า
เขียนว่า เขาบอกเลิกจ้างยังไง บอกวันที่เท่าไหร่
อืมอืม
แล้วเขาก็ดำเนินการเขียนให้ แล้วก็เรียกตัวนายโรเบิร์ตมาคุย แต่นายโรเบิร์ตไม่ได้มาส่งตัวแทนมา
อืม อันนี้คือตอนนั้นนี่ เลิกจ้างตั้งแต่ปีไหน
ปี58ค่ะ
ธันวา58
ค่ะธันวา58
อันนี้ปัจจุบันพฤศจิกา59
ใช่ค่ะ
จะครบปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ทำไมยังไม่ได้เงินอีกครับ
ก็คือเรื่องมันดำเนินเรื่องหลายขั้นตอนอยู่ค่ะ
หลายขั้นตอนเหรอ
ใช่ค่ะต้องไปที่กระทรวงสวัสดิการแรงงาน ก็ต้องรอให้เขาเข้ามาเคลียร์แต่เขาก็ยังไม่มาเคลียร์
อืม อ๋อ
พวกหนูก็เลยต้องไปเขียนคำร้องเองที่ศาลแรงงานกลาง
ไปไปได้ยื่นฟ้องศาลเมื่อไหร่จำเดือนได้ไหม
จำเดือนได้ไหมวันที่เท่าไหร่วัน
ที่ไปยื่นฟ้องอ่ะประมาณ มิถุนาอ่ะ3 มิถุนาเนี่ยเอกสารอยู่นี่
ค่ะค่ะนะคะ3 มิถุนา
โหแสดงว่าครึ่งปีกับการที่เสียเวลารอเรื่องที่
ใช่ ใช่
สวัสดิการแรงงาน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลย
ไม่ได้
ตอนนี้มันมีปัญหาก็คือนายจ้างเขาปิดกิจการ
ค่ะ
เขาขายเครื่องจักรอะไรไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ เลยยังไม่ได้เงินเพราะนายจ้างอ้างว่าเขาไม่มีเงินแต่จริงๆแล้วว่าเรื่องเนี้ยถ้าเกิดว่าตอนที่เราโดนเลิกจ้างนะแล้วเรารู้ว่าเขาจะขาย
ใช่ค่ะ อืม
เครื่องจักรหรืออะไรพวกเนี้ยมันสามารถยื่นคำร้องขอศาลแรงงานให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว
อ๋อ
ห้ามนายจ้างเคลื่อนย้ายทรัพย์สินได้เพื่อจะได้เอาใช่เพื่อจะได้เอามาจ่ายลูกจ้างก่อน
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครแนะนำ
คือไม่มีใครแนะนำอย่างว่าแหละ
เออมัน คือมันเป็นขั้นตอนของทนายความไง
ใช่
ถ้าตรงผมไม่แน่ใจว่าสวัสดิการแรงงานเขาจะทำอายัดเครื่องจักรให้ด้วยหรือเปล่า
อันนี้ยังไม่ทราบค่ะ
ในตอนนั้นนะในตอนนั้น
ใช่ค่ะ
คือ ไม่ได้แนะนำใช่ไหม
ไม่ได้แนะนำก็คือโทรสอบถามเขาก็บอกรอรอรอเรื่องอยู่ที่กระทรวงสวัสดิการแรงงานจนไปที่เขตพื้นที่เก้าเขาถึงแนะนำให้ไปที่ศาล
อืม ศาล ทำไมเขาอยู่ๆเขาแนะนำให้ไปที่ศาลนะ
ถ้า เขาบอกเรื่องมันนานแล้วไงคะเรื่องมันนานแล้ว
อ๋อ ผมเคยเจอพนักงานตรวจแรงงานออกหมายจับออกจะออกหมายจับด้วยนะกรณีนายจ้างไม่มาติดต่อไม่อะไรเลยอ่ะสุดท้ายนายจ้างจ่ายเงินเร็วขึ้นแต่นั่นคือ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ในเคสในภาคใต้นี่เล่าให้ฟังแต่มันก็ไปว่าอะไรไม่ได้
อืม ค่ะ
ก็ เสียดายเข้าไม่ถึงสิทธิ์หรือเข้าถึงสิทธิ์ช้าไป ก็ฟังไว้นะครับถ้าใครถูกเลิกจ้างแล้วรู้ว่าโรงงานกำลังจะปิดเนี่ย ถ้าจะไปที่สวัสดิการแรงงานเนี่ย ให้ไปที่ศาลแรงงานเลยดีกว่าไปขอศาลคุ้มครองชั่วคราวเรื่องการอายัดทรัพย์สินของนายจ้างไว้ไม่งั้นเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยต้องมานั่งไล่ตรวจสอบทรัพย์สินนายจ้างอีกว่ามีหรือไม่
อืม
เพราะถ้าไม่มีก็ไม่ได้เงินอีก อันนี้เป็นจุดสำคัญเหมือนกันเอาละครับเป็นความรู้นะครับฝากกันไว้แชร์ประสบการณ์เข้าไป สวัสดีครับ